นิชา
ไฟกระจายอย่างเงี้ยใช่ไหม
อร่อยไหม
พุ่งขึ้นข้างบนครับ
มันหวานบ่ล่ะเอก
แต่นี่มัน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 ไม่พุ่งครับมัน
ไหนเงยหน้าขึ้นมาดิ
เกิดระเบิดก่อนทั้งสองอันเลยใช่ไหมครับ
น้ำมันหวานบ่ เอาไปตากได้แล้วจ้ะค่ะ
ล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหานายนิคม
ตากนอก
ซึ่งเป็นช่างทำพลุค่ะว่ากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เดี๋ยวต้องรอผลการชันสูตรศพจากโรงพยาบาลลำปางมาประกอบสำนวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นิชา เงยหน้าขึ้นมา
นี่ถือว่าเป็นเหตุซ้ำรอยที่เกิดขึ้นจากกรณีใหญ่ที่เราอ่านเคสของน้องมิ้นที่โคราชนะคะ
อื้อหือเลอะเทอะ
ขณะที่หลานของเจ้าภาพงานศพเนี่ยบอกว่า คือช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่ทุกคนยืนอยู่ในศาลากำลังยืนเพื่อไว้อะไร
เอา
แล้วจู่ๆค่ะ ก็เกิดระเบิดขึ้น เป็นพลุควันสี ถ้าเห็นจากภาพตอนระเบิดจะเห็นว่ามีสีแดงออกมา แล้วพอวิ่งไปดูก็พบว่าในเสกเนี่ยล้มลง แล้วก็ถูกเหล็กทิ่มที่คอ ทางญาติเนี่ยเคยบอกเอาไว้แล้วว่าเอาพลุมาจุดเนี่ยขอให้มีแค่แสงสีเท่านั้น แต่สุดท้ายช่างทำพลุนำพลุมาจุด จนเกิดเรื่องราวสลดใจขึ้น เป็นพลุบอมนะคะ ยอมรับว่าทางเจ้าภาพก็
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเสียชีวิตทันที
สะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
ครับ
ลองฉีดวัคซีน
ก็
เหมือนกัน
ต้องระวังด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องของพลุที่จุดในงานศพอีกแล้ว
เหมือนกัน
ค่ะ
ชิโนแวค
ก่อนหน้านี้ก็มีเด็กหญิงคนหนึ่ง
อืม
ก็โดนพลุตกใส่หัว ก็เนื่องจากไปจุดพลุในงานศพ
อืม
จะทำ
นะครับ
ทำ
คราวนี้อีกครั้ง
ครั้ง
ด้วย
หนึ่ง
ใช่ค่ะ ครั้งนั้นน่าจะเป็นพลุตะไล
เนี่ย บอสทำน้ำด้วยทำน้ำด้วยทำน้ำ
อ่าพลุตะไลยิงขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาแบบโดนไป ซึ่ง
ที่ศีรษะน้อง
ด้วย
ศีรษะเนี่ยนะแกนสมอง
อืม
เห็นไหม
ตายตอนนั้นคือแกนสมองตาย
ค่ะ
มาจิตของ
เลย
อืม
ฉัน
สงสารน้องมากนะครับแล้วก็เนี่ยมาอีกแล้ว
อืม
โดนระเบิดแล้วก็
อืม
ทำด้วยเหรอทำด้วยเหรอทำ
เหล็กมันไปปาดนะฮะเส้น
ค่ะ
ด้วย
เลือดใหญ่ที่คอ เสียชีวิตนะ
เจ้าของเอามาของนี้ว่าเอาเอามา
อืม
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ด้วยไหม ของนี้ว่าเอามาด้วยไหม
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ กรณีนี้นะฮะคือสามีเนี่ยนะครับ
ใจของใจ
เมานะแล้วชอบตบตีเมีย คือตบตีเป็นประจำชาวบ้านก็รู้กันเป็นอย่างดีนะครับล่าสุดเนี่ยฮะก็ชวนเมียบอกให้ลงมานั่งดื่มสุราด้วยกัน
ไหนดูสิ ไหนไหนเปลี่ยนช้อนกันกับพี่บอสอ่ะเปลี่ยนกัน อ่ะไม่เปลี่ยนช้อนเฉยๆอ่ะ
เมียก็ไปนะฮะพอไปถึงเสร็จปุ๊บ
นิชาเอาช้อนเล็กเอออ่ะ
ผัวด่าเลย
ค่ะ
บอกนี่ไปมีชู้ใช่ไหม
สวยสวยแบบ
เมียบอกเปล่าหลังจากนั้นตบเมียนะฮะกระทืบเมียสุดท้ายแล้วเมียทนไม่ไหวครับ ชักมีดแทงหัวเก้าแผลเสียชีวิตนะ
นิชา
สะใจกูบอ
ไหนเงยหน้าขึ้นมาสิ
เนี่ยคุณผู้ชมครับ ประมาณสักตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับตำรวจสนบึง
คือว่า
พี่บอสอร่อยไหม
กลุ่มครับเข้าไปตรวจสอบ
ก็ไม่กล้า
อะไรไม่อะไรหรอก
สภาพศพของนายปารเมศอายุ 49 ปีแล้วครับ เป็นผู้จัดการนิติบุคคลอาคารพุทธย่านร่มเกล้า
ชาต้องทำด้วยต้อง ชา
แกนอนเสียชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกลุ่มนะฮะซอยเสรีไทย 41 ถนนเสรีไทยแขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่ม
บายบายกล้องหน่อย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ พบว่าสภาพศพนั้นนะฮะ
ชาอะไรนะ
ถูกมีดแทงนะฮะ
น้ำด้วย